ทักทายชาว Mir four ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปเจาะลึกในส่วนของ skill อาชีพพลหอกกันนะครับ เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาตีเรานะครับ เราก็จะได้สวนกลับเขาแบบมีชั้นเชิงนะครับ เพราะถ้าเราปล่อย auto เกมนี้มันออก skill ค่อนข้างมั่ว แต่ถ้าเรารู้ว่า skill ไหนควรจะเปิดเป็น skill แรกแล้วก็ตามด้วย skill อะไรแบบเนี้ยโอกาสที่เราจะยื้อเกมได้นานขึ้น หรือโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วย ว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่หัวข้อวิชากันเลยครับ คลิกตรงที่วิชานะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาของ skill แต่ละอาชีพต่างๆเนี่ยมากมายเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเป็นอาชีพอะไรนะครับ สำหรับอาชีพพลหอกเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิด แล้วก็ มีสถานะแบบว่าทำให้ศัตรูล้มนะครับ หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งก็มีเช่นกัน การปลดล็อก skill ของเกมนี้นะครับ แค่เรา up level ของตัวละครขึ้นไปให้ถึงตามที่เขากำหนด มันก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากมันเปิดแล้วเราก็มีหน้าที่แค่เอาสมุดคัมภีร์เนี่ยมาอัพแค่นั้นนะครับ เพื่อให้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ skill เนี่ยมันแรงขึ้นนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ skill อาชีพพลหอกนะครับเขาก็จะมี skill ที่เรียกว่าเป็น skill เปิดของเขาอยู่นะ มีหนึ่ง skill เลยนะครับที่จำเป็นมากๆ เวลามีคนเข้ามาตีเราให้เราซัดกลับด้วย skill นี้เป็น skill แรกเสมอนะครับ นั่นก็คือ skill กำแพงสายลมนั่นเอง สำหรับ skill นี้นะครับ พอเราใช้ใส่ศัตรูหรือว่าใช้ใส่ monster เนี่ย มันจะทำให้ความเสียหายที่เราได้รับเนี่ยมันจะเบาลง นั่นก็คือมันจะทำให้เราถึกขึ้นนั่นเอง นะครับ ถ้าดูจากที่เขาระบุเนี่ย อันนี้ผมอัพเป็นขั้นห้าแล้วนะ ขั้นห้าเนี่ยค่อนข้างจะ work ขึ้นไปอีกเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ขั้น basic พื้นฐานก่อนนะ สำหรับขั้น basic พื้นฐานนะครับ ตอนเราใช้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่เขาควงอาวุธ นะครับ เหมือนมี barrier รอบๆตัว แล้วก็มีไอเย็นออกมา ในขณะที่เราร่ายนะครับ เราจะไม่ติดสถานะผิดปกติใดๆเลย คือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ที่มันมีสถานะมาใส่เราช่วงที่เรากำลังไล่ ไล่ท่าไม่ตายท่านี้อยู่นะครับ เราจะไม่เป็นอะไรเลย แล้ว damage ที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับที่เขาเขียนบอก แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ที่เป็นการการทุบมาเนี่ย damage ที่เราได้รับ มันก็จะน้อยลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาตีเราให้เรา เปิดด้วย skill กำแพงสายลมเสมอนะครับ แล้วจ้องไว้ด้วยว่าเวลามัน cooldown เนี่ยพอมัน cooldown เสร็จให้เรากดใช้อีกรอบทันที โอกาสที่เราจะยื้อเกมได้นานขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างมากทีเดียวนะ เพราะว่า skill นี้มันจะทำให้เราถึกขึ้นมาก แล้วทีนี้ถ้าเราอัพขึ้นไปจนเป็นขั้นที่ห้านะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะ จะเป็น กลายเป็นว่ามันจะช่วยคนในปาร์ตี้เราได้อีกด้วยนะ เห็นไหม คือเปอร์เซ็นต์มันก็เพิ่มนะครับ ความเสียหายที่เราได้รับเนี่ย มันก็จะเบาลงไปอีกนะครับ ถ้าเราอัพขึ้นมาเป็นเลเวลห้า แล้วมันยังมีเอฟเฟกต์พิเศษขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ มอบโล่ให้กับปาร์ตี้ นั่นแปลว่าถ้าเราอยู่ในตี้นะครับ คือเรามีการจัดตี้กันลงบอส หรือว่าไปสงคราม guild war อะไรแบบเนี้ย ถ้าพลหอกใช้ skill นี้ ความเสียหายที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยจะเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที อ่า แสดงว่าถ้าเกิดมีคนโจมตีมั่วๆเข้ามาใส่เราแบบนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้โดนลุมนะครับ ให้เราไล่คาถานี้เลยนะ กำแพงสายลม ทั้งตี้ของเรานะครับ ทั้งปาร์ตี้ของเรานะครับ จะถึกขึ้น เป็นเวลา สี่ วินาที และถ้าเราตี้กันไปลงบอสนะครับ เห็นไหม ความเสียหายที่เราได้รับจากบอสจะลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที และที่สำคัญนะครับ พลังโจมตีอาคมของทุกคนในปาร์ตี้บวก ยี่สิบ อ่า ใครว่าอาชีพพลหอกไม่สำคัญครับ นี่เลยถ้าเราไปแบบปาร์ตี้นะ ให้เราเปิดด้วยกำแพงสายลมเสมอนะครับ ถือว่าเป็น skill climax ของอาชีพพลหอกเลยนะ skill นี้ พอหมด cooldown ปุ๊บ ให้เรากดใช้ต่อทันทีนะครับ อย่าให้มีช่องว่างของ skill นี้ ต่อมานะครับ skill ที่สอง หลังจากที่เราปล่อยกำแพงสายลมออกไปแล้วนะครับ ให้เราตามด้วย skill มังกรทะยาน หรือ skill จู่โจมบดขยี้ มีสอง skill นะครับของพลหอก อยากจะใช้ skill ไหนก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ skill มังกรทะยานกันก่อนนะครับ เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกัน อันนี้ผมอัพเป็นขั้นห้าแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น basic ขั้นพื้นฐานเลย จะสังเกตว่าเมื่อเราใช้นะครับ ศัตรูเนี่ยจะติดเย็นยะเยือก เย็นยะเยือกนี่คือเอฟเฟกต์หนึ่งของ skill อาชีพพลหอกนะครับ เวลาใช้ไปใส่ศัตรูเนี่ย ถ้าขั้นมันสูงขึ้นมากกว่านี้ศัตรูจะติดเป็นแช่แข็งเลยนะครับ แล้วเย็นยะเยือกเนี่ย มันจะทำให้ skill ที่เราจะใช้ต่อไปนี้นะครับ มันแรงขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยนะ หลังจากที่เราซัดด้วย skill มังกรทะยานนะครับ หรือจู่โจมบดขยี้เข้าไปเนี่ย ให้เราตามด้วย skill ดาบจันเสี้ยวนะครับ เป็น skill ที่สาม หรือ skill จู่โจมสองครั้งนะครับ skill ไหนก็ได้นะครับ เลือกเอา ทีนี้มาดูความเสียหายนะครับของ skill ดาบจันเสี้ยว ทำไมต้องใช้ต่อจากจู่โจมบดขยี้หรือมังกรทะยาน เพราะว่า skill เนี้ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีเอฟเฟกต์เย็นยะเยือกนะครับ ถ้าศัตรูติดเย็นยะเยือกปุ๊บแล้วเราซัด skill นี้ต่อทันที มันจะทุบและเพิ่มความเสียหาย damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยจะเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราทำ damage ได้ หนึ่งพัน แรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน น่ะ บวกเข้าไปเลยนะครับ คือ ห้าร้อย เท่ากับว่า damage ที่เราจะทำได้ครั้งนั้นนะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อย และยังมีโอกาสถ้าเป็นถ้าเรา อยู่ในโหมด พี วี พี คือมีโจมตีผู้เล่นด้วยกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลง คือมันน้อยนะ เปอร์เซ็นต์ตอนตอนที่ยังเป็นขั้นหนึ่งถึงขั้นสี่อยู่เนี่ย มันยังน้อยอยู่ โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันก็น้อยนะครับ แทบจะไม่เห็นเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราอัพเป็นขั้นห้า นะครับ ลองกดดูขั้นห้านะครับ พลหอกจะเป็นอาชีพที่สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม มันจะเพิ่มโอกาสล้มระหว่างผู้เล่นเนี่ยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ผมมองว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะนะ นะครับ โอกาสที่จะติดเนี่ยมีมากเช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้ดาบจันเซี่ยวเราอยากใช้จู่โจมสองครั้งนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ คือพอหลังจากติดเอฟเฟกต์เย็นเยือกปุ๊บแล้วเราสาดด้วย skill จู่โจมสองครั้ง มันก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ ทุบและเพิ่มความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้ใช้ดาบจันเซี่ยวนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูล้มลง ดีกว่าจู่โจมสองครั้งนะครับ มันแค่เพิ่ม damage เฉยๆแต่มันไม่ล้ม แต่ถ้าใช้ดาบจันเซี่ยวศัตรูมีโอกาสที่จะล้มลงนะครับ และโดน damage หนักขึ้น เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะ skill แรกที่เราจะต้องใช้ก็คือ skill กำแพงสายลม นะครับ skill นี้ แล้ว skill ต่อมาที่เราจะต้องเปิดต่อไปนะครับ ก็คือ skill จู่โจมบดขยี้ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเย็นยะเยือก หรือ skill มังกรทะยานก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ติดเย็นยะเยือกเหมือนกัน แล้วดูนะครับท่านผู้ชม พอเราอัพ ไอ้ skill มังกรทะยานขึ้นเป็นขั้นที่ห้าเมื่อไหร่นะครับ เอฟเฟกต์ของ skill เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะ ดูนี่นะครับ เมื่อตัวละครอยู่ในสถานะเย็นยะเยือก มีโอกาส สามสิบ หรือ สามสิบห้า หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดหนาวเย็นรุนแรง ซึ่งทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะเกิดโอกาส stun เนี่ยสำเร็จ และจะแช่แข็งคู่ต่อสู้นะครับ เป็นเวลา สอง วินาที คือถ้าศัตรูโดน skill นี้เข้าไปนะครับ มีโอกาส ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็ นต์ ขึ้นอยู่กับมันสุ่มนั่นแหละ ระบบมันสุ่มนะครับ โอกาสที่จะ stun ศัตรูให้แช่แข็งเป็นเวลา สอง วินาทีเนี่ย นะครับ มันก็มีโอกาสมากนะครับ แล้วพอเอฟเฟกต์แล้วพอใช้เสร็จนะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายพลังโจมตีในการทุบอีก สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะต่อยอดไปใน skill ของดาบจันเซี่ยวกับจู่โจมสองครั้ง ไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันจะไปบวกกับ เนี่ยครับความเสียหายการทุบตรงเนี้ย ก็แปลว่า ถ้าเกิดเราอัพเป็นขั้นห้าเมื่อกี้นะครับ มันไอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะบวกกับ ห้าสิบ เป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับให้ตั้ง skill พวกนี้ไว้ด้านหน้าเวลาเรากดใช้มันจะได้ง่ายนะครับ นะก็จะมีกำแพงสายลมนะครับ ตั้งไว้เป็น skill แรกเลย แล้ว skill ถัดมาก็คือ มังกรทะยาน หรือ จู่โจมบดขยี้ skill ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วก็ตามด้วยดาบจันเสี้ยว ผมว่าดาบจันเสี้ยวโอเคกว่า หลังจากเราใช้สาม skill นี้ไปแล้วนะครับ ให้เราต่อด้วย skill เย็นยะเยือกอีกหนึ่ง skill นะครับ ต่อทันทีเลยนะ เพื่อทำ damage แบบต่อเนื่องนะครับ สมมุติว่าเราปล่อยกำแพงสายลม โอเค เสร็จปุ๊บ ต่อด้วยจู่โจมบทขยี้ แล้วต่อด้วยดาบจันเสี้ยว ให้เราต่อด้วย มังกรทะยานทันทีนะครับ ศัตรูก็จะติดเย็นยะเยือกอีกเป็นรอบที่สอง แล้วพอติดเป็นรอบที่สองนะครับ เราก็ซัดด้วยจู่โจมสองครั้งเข้าไปอีก ศัตรูก็จะโดนทุบและเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นห้า skill แล้วนะครับตอนนี้ นะที่เราต้องใช้ต่อเนื่องกันนะครับ ห้า skill นี้จะทำให้เราสามารถยื้อได้แล้วก็ทำ damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะทีเดียว หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ skill อะไรก็แล้วแต่เราเลย เพราะ skill อื่นๆมันไม่ได้ต่อเนื่องกัน มีแค่ ห้า skill นี้ที่มันต่อเนื่องกันเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาผมเก็บเลเวลเนี่ยผมก็ใช้แค่ห้า skill นี้นะ มันประหยัดขวด mana ได้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะมันใช้ mana เนี่ยน้อย นะครับเห็นไหม มันใช้ mana น้อยนะครับ มีแค่กำแพงสายลมที่ใช้เยอะ แต่บอกเลยว่าผมปล่อยฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ หก ชั่วโมง ใช้ขวด mana ไป หนึ่งพัน ขวด ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ เปิดใช้แค่ ห้า skill นี้นะครับ แบบ combo ไป combo มาแล้วระบบเนี่ยค่อนข้างจะฉลาดนะ ถ้าเรา เอา ห้า skill นี้มาไว้ข้างหน้าแบบต่อๆกันนะครับ มันจะมีการจอง skill แบบรู้เลยว่า เอ้ย ต่อไปต้องบทบทขยี้ก่อนนะ ให้ติดเย็นเยือก แล้วค่อยตามด้วยดาบจันเสี้ยวแบบเนี้ย เอ ไอ มันฉลาดอยู่นะครับ แต่ถ้าเรายัด skill เข้าไปมั่วเนี่ย มันก็จะออกมั่ว หลังจากนั้นเราจะใช้ skill อะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ skill ต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำนะ ก็คือ skill หางมังกรนะครับ เป็น skill ที่หก ถ้าเราจะใช้ เพราะ skill นี้ทำ damage เปอร์เซ็นต์ในการทำ damage เนี่ยสูง สามร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าขั้นที่สี่นะครับ แต่มันไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรต่อผู้เล่น แต่มันทำ damage แรง แนะนำนะครับ หรือจะจู่โจมบทขยี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เราเลย หลังจากนั้นก็คืออิสระในการใช้งานนะครับ จะใช้ skill ไหนต่อจาก ห้า skill เมื่อกี้ก็ได้ แล้วก็รอให้ ห้า skill นี้มัน cooldown แล้วก็วนกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมีเยอะจริงๆ แล้วเราจะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้อีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากๆนะครับ เวลามีคนเข้ามาโจมตีเราเนี่ย ขอให้เราตั้งสติดีๆ อย่าตื่นเต้นนะครับ skill หลบเป็น skill ที่สำคัญเช่นกันนะครับ กดหลบให้เป็นนะครับ กดหลบไปฟึบฟับฟึบฟับหลบไปหลบมานะครับ มันก็จะช่วยให้เรายื้อได้นานขึ้น อีกหนึ่ง skill นะครับที่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใช้กับ monster เนี่ยจะใช้ได้ดีมากๆเลย คือ skill พายุกวาดล้าง มันเหมาะกับใช้ในในเหตุการณ์ที่มีคนกรูเข้ามาโจมตีเรานะครับ แล้วเรากวาดล้าง skill นี้จะกระจายเป็นวงกว้างมากๆเลย คือมันดีในสถานการณ์ที่มีคนเข้ามารุมเรา แต่ไม่เหมาะสู้ตัวต่อตัวนะครับ ถ้าสู้ตัวต่อตัวอย่าใช้นะครับ มันมันเปอร์เซ็นต์ในการทำ damage มันน้อยมาก แล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้เป็นหางมังกรหรือจู่โจมบทขยี้จะดีกว่า หรืออีกหนึ่ง skill นะครับ ลืมพูดถึงเลยก็คือหอกทะลวง แต่ skill นี้มัน delay เยอะกว่าเราจะใช้ได้บางทีศัตรูวิ่งไปถึงไหนแล้วนะครับ บางทีมันวิ่งไปวิ่งมาไงเราใช้ไม่โดนมันนะ คือมันจะมีช่วงชาร์จพลังก่อนนะครับ แล้วก็ปาหอกออกไป มันดีแหละ แต่ว่ามันช้านะ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ skill นี้ โอเคสำหรับ step การออก skill ของพลหอกนะครับ การจัด skill ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย